เพลงของคุณบีน้ำทิพย์ค่ะ ขอร้องไม่มีดนตรีนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์มีปัญหาอยู่นะคะ ยิ่งเราใกล้กันเพียงใด ก็เหมือนว่าใจฉันยิ่งเจ็บ กับการห้ามใจ ไม่ให้รักเธอต่อไป ด้วยเหตุคือเธอไม่คนข้างกาย ฉันต้องเก็บรักที่มีให้อยู่ข้างใน เป็นเหมือนอะไร คอยขวางทางเดินของใจ แค่กระจกใสบางๆ ที่กั้นตรงกลางเท่านั้น ได้แค่เพียงเห็นหน้ากัน แต่ไม่มีวันได้ใจ อยากเดินเข้าไปกอด และบอกว่ารักมากมาย แต่แล้วที่ฉันทำได้ ก็เพียงแค่มอง ห่างกันไปเลยไกลๆ ไม่ต้องเจอกันสักดีกว่า ได้เจอสายตา ได้ยินเสียงกันทุกวัน ยิ่งคอยตอกย้ำว่าไม่มีสิทธิ์ ฉันไม่อยากคิดให้มันเจ็บเกินห้ามใจ มันเหมือนอะไร คอยขวางทางเดินของใจ แค่กระจกใสบางๆ ที่กั้นตรงกลางเท่านั้น ได้แค่เพียงเห็นหน้ากัน แต่ไม่มีวันได้ใจ อยากเดินเข้าไปกอด และบอกว่ารักมากมาย แต่แล้วที่ฉันทำได้ ก็เพียงแค่มอง แล้วที่ฉันทำได้ ก็เพียงแค่มอง ภาพ ภาพใหม่ Little Baby โอเค goodbye.